ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องติลานัน KW ด้วยนะคะ
นะคะ ยิ่งใหญ่มากนะคะ มีแขกผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะ FC มาเยอะ FC ต้าวหยอง FC ท็อปนรากร
พี่แม็กค่ะเชิญค่ะพี่แม็กเชิญค่ะ พี่แม็กมาทักทายแฟนๆของคุณแล้วก็แฟนๆของบอสทั้งสอง และก็บอสทางด้านของระเบียบสักครู่หนึ่งนะคะอ๋อขอไมค์พี่แม็กด้วยหนึ่งตัวหล่อมากค่ะหล่อมากวันนี้ขออนุญาตขออนุญาตมาเหยียบบ้านของเอ่อพลล้ำนะคะ วันนี้ได้สกุลไปแล้วเรียบร้อยพี่แม็กค่ะ
ดีครับยินดีมาก ๆ เลยครับ Welcome to ระเบียบวาทะศิลป์บอสสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุก ๆ ท่านนะครับ สู่อ่าลานมูลมังครับที่นี่ของบ้านระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ซึ่งเรามีกิจกรรมแบบเนี้ยทุกปี ทั้งเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลซึ่งได้รับการต้อนรับจากพี่น้องแฟนคลับ ทั่วประเทศ วันนี้มาจริงๆทั้งเหนือกลางใต้อีสานออกตกพี่น้องสปปลาวก็มาเยอะ
จริงไหมมาเยอะมากพี่แม็ก
ใช่พี่น้องสปปลาวเราก็มาเยอะนะครับ
โอเค อ่ะเชิญเชิญ
วันนี้เดี๋ยวเชิญพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านก่อนนะครับ หลายท่านมีช่อดอกไม้มีหลาย ๆ อย่างที่จะเดี๋ยวเราไปบนเวทีดีกว่าเนาะขออนุญาต
ได้เหรอ
move นิดนึงนะครับอ่า
โอเค เราต้องรีบแล้วนะ เพราะว่าการเปิดตัวของเราร้อนแรงมากพี่แม็กเดี๋ยวสักครู่หนึ่งพี่บอกขออนุญาตเตรียมตัวสักครู่ด้านล่างแป๊บหนึ่งพี่แม็กทักทายแฟนๆหน่อยสิจ๊ะ
ใครปรบมือขอให้รวยครับ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ลานมูลมังบ้านพักหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะครับ พี่น้องที่อยู่อยู่ทางศาสตร์กับมาพี่เด้อเพิ่นกำลังสิแจกสร้างพุละโตพี่น้องเมื่อบ้าน <laughs> วันนี้เป็นการเปิดตัวนะครับในช่วงของ 17นาฬิกามีพิธีบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะมีการเปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับของเต้าพี่หรือว่าน้องท็อปนรากรนะครับนั่นคือผลิตภัณฑ์คอลลาเจนน้องนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมารู้กันว่าเป็นผลิตภัณฑ์ อะไรยังไงดื่มยังไงทานยังไงนะครับ แล้วก็จำหน่ายราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเปิดตัวไปพร้อม ๆ กันนะฮะดีสักครู่หนึ่งเนาะสำหรับน้ำหอม GRB ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไปเรียบร้อยสำหรับของน้องต้าวหยองนะครับซึ่งมีการเปิดตัวไปเมื่ออาไม่นานมานี่เองใช่ครับเมื่อช่วงของเดือนเมษาเนาะที่ผ่านมา
ค่ะ ไม่นานจริง ๆค่ะ ขอดมหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ขอดมหน่อยได้ไหมคะ
วันนี้ดมได้เลยนะฮะ
อ๋อ วันนี้มีสำหรับผลิตภัณฑ์ของ ต้าวหยอง
ครับผม
บอสน้องนะคะ กับน้ำหอมของเรามีหลายกลิ่นด้วยกันตอนนี้เป็นแบบว่าเอ่อทำใหม่ล่าสุดด้วยคุณลองหรือยัง
ครับ ครับ มี
เรามีน้ำหอม ต้าวหยอง TRB แบบพรีเมียมค่ะ คุณแม็ก
ตัวพรีเมียมใหม่ล่าสุดเลย
ค่ะ
แม่แม่เตรียม F กันแล้วไม่ต้องห่วงบ้านเนี้ย
จริงไหม
บ้านบ้านป้าหยองต้องบอกว่าบ้านศิลปินเรานี้น่ากลัวมากเลยนะครับ
ทำไมคะ
คำว่าน่ากลัวหมายถึงว่ามีอะไรมาเลยฉันพร้อมฉันพร้อมกด
อ๋อพร้อมไหมคะบ้าน
เอ
ต้าวหยองพร้อมเอฟไหมจ๊ะ
อ บ้าน บ้านแต่ละบ้านนี้น่ากลัวมากคือโทรศัพท์พร้อมกดลงสี่คิดดูว่าทางบอสลงตะกร้าไปไม่พอขายวันแรกอะ
ค่ะ ค่ะ อ่ายังไงนะ
ภายในไม่กี่นาที เออพร้อมแต่เมื่อวานแล้ว
อ่ะเดินมาให้ดิฉันดมหน่อยสักนิดนึงสิคะ ใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรคะเนี่ย อันนี้
ใครเป็น FC ต้องบอกว่ามีตอนตอนแรกที่เปิดตัวมีสองสองสองแบรนด์เอาแม่ก่อนแม่แม่
ยังไง ขอดมหน่อยให้ดมตรงไหนได้คะทำไมทุกคนใช้ของ Tao Yong ต้องให้ดมที่จักรแลทุกคนเลยคะเนี่ย
มั่นใจ
อ๋ออันนี้กลิ่นอะไรคะคุณแม่ สีแดง
กดสีแดง
สีแดงเขาบอกมาว่าเป็นสีแดงหอมหวานละมุนน่ารักสดใสเหมือนคนใช้ใช่ไหมคะหันหน้าไปดูซิน่ารักละมุนสดใสโอ้โหขอดมนิดนึงค่ะ
ใช่ เออ
อ่า
คือ
อ่า
คือตอนที่เปิดตัวไปมีสองมีสองกลิ่น
มีสองกลิ่นอันนี้สีแดงนะ
ใช่ครับ สีแดงจะเป็นแบบว่าใครใครใช้สีแดงจะเป็นคนที่แบบน่ารักใสๆ
ค่ะ
หนุ่มสาวเกาหลีอะไรเงี้ย
โอ้ สาวเกาหลีนะ
ที่สำที่สำคัญอย่าบอกว่าใครใช้สีแดงเนี่ย สามีให้ออกบ้านยากมาก
ทำไมล่ะคะ
ผัวหวงบานเท่าอื่นผัวแพง
ห่วงไหมคะคุณแม่ ผัวห่วงไหมคะ
ผัวแพง
ไม่ค่ะ แม่ค่ะ ขอแล้ว
และที่สำคัญ
ทำไมคะ
ขวดขวดสีดำจะเป็น
สีดำ
กินแบบ sport sport ผู้ชายผู้ชาย
คุณใช้กลิ่นอะไร
ไม่ใช้ทั้งสองสีเลย
โอ้ยอันนี้ก็
ลูกผสม
ไหนมีใครกลิ่นสีดำให้น้องปอดมหน่อยสักนิดหนึ่งหน่อยอ่ะคุณแม่มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ใช่ มาเลยไม่เลไม่เลกินสีดำนะ
แม่เล็กรู้จักรู้จักแฟนคลับทุกคนเลยเหรอเนี่ย
จำได้เกือบทุกท่านเลยครับเกือบทุกชื่อเลย
เอ้าทำไมเก่งล่ะแม่เรไหนไหนขอดมตรงไหนคะ
เอ่ อ
ได้เลยค่ะ
นี่นี่น้ำหอมอยู่นี่ครับ
อุ้ยอืม
อันอันนี้กินแบบผู้ชายผู้ชายใช่ครับ
สุขุมลุ่มลึกสุขุมลุ่มลึก มีสามียังคะเนี่ย
โสดแม่โสดอ่าบ้าน Tao Yong นี่โดยมากแม่แม่จะไม่ค่อยมีแฟนครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าลักหนีผัวมาเที่ยว
น่า คุณแม่คุณก็อย่าไปพูดตรงขนาดนั้นสิคุณทำไม
ไม่ไม่ไม่ใช่ยังหมายถึงว่าหนีแฟนยังไม่ใช่สามีนะแฟนแฟน
อ๋อ ไม่ได้ดูสาวๆสวยๆเท่านั้นเลย เดี๋ยวทีนี้ไปดูบ้านบอสท็อปกันบ้าง
ใช่ ใช่บ้านบอสท็อปอันนี้ฝั่งน้ำหอมก็จะกลิ่นหอมไง
ฝันน้ำหอมกลิ่นหอม
บ้านบอสท็อปนี่ก็ใช้เหมือนกัน แต่ว่าบ้านเนี้ยต่อไปบ้าน Tao Yong ต้องสู้แล้วนะฝั่งเนี้ยก็จะเป็นบ้านที่ผิวดีแล้วต่อไปนี้
ต้องสู้ ไหนใครทานแล้วบ้างใครทานเยอะที่สุดคิดว่า
อ่า
คิดว่าแบบหรือว่าซื้อก่อนที่จะนี้แล้วมีใคร
ก็จะมีการเปิดตัว
คุณแม่ใครได้ได้ลิ้มชิมรสหรือยังคะ
อ่ายังยังยังรอวันนี้
ได้ลิ้มหรือยังคะ อ๋อยังรอวันนี้
รอวันนี้เลย
จะชิมวันนี้ใช่ไหมคะ พร้อมกันบ้านเต้าท็อปอย่าอย่าไม่ควรพลาดเด็ดขาดเพราะต้องรีบ F นะ
ใช่
เพราะเขาบอกว่าต้องรีบ F เพราะวันนี้ในหนึ่งห่อทั้งหมด
ครับ
30 ซอง
สามสิบซอง
30 ซองคุณขาเวลารับประทานนั่นก็คือเวลาดื่มนั่นก็คือชงดื่มคนคนคนแล้วก็ดื่ม
โอ้โห ครับ
วันละซองนะคะ ได้ทั้งหมด 1 เดือน
ครับ หลายท่านถามว่าเวลาทานของ
อ้อ รวมอีกครู่เดียวแสดงความยินดีกันพร้อมกันอีกสักครู่ค่ะ
มีพิธีบวงสรวง